สวัสดีค่ะทุกคน เจนเองนะคะ ตอนนี้เจนก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางกลับจากต่างประเทศ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 จะขอแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนจนถึงวินาทีนี้เลยนะคะ เจนเนี่ยเดินทางกลับจากประเทศไต้หวัน ด้วยความช่วยเหลือของสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทเปนะคะ เริ่มต้นจากเจนก็ไปลงทะเบียนออนไลน์ ผ่านลิงก์ที่เจ้าหน้าที่โพสต์ไว้ใน Facebook ของสำนักงานนะคะ ว่าเรามีความประสงค์ที่จะกลับบ้านกรอกข้อมูลรายละเอียดส่วนตัว เล็กน้อยเท่านั้นเอง เราก็เหมือนเป็นการจองคิวไว้แล้ว พอมีเที่ยวบินนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มเรียกคิวตามลำดับ เจนเนี่ยลงทะเบียนไว้ประมาณวันที่ 24 พฤษภาคม ใช่ 24 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ได้คิวเนี่ยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมเมื่อคืนนี้เป็นเที่ยวบินตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ในระหว่างที่เรารอคิวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราไปอยู่ในกลุ่มเป็นกลุ่มสำหรับคนไทยที่รอกลับบ้านนะคะ มีประมาณ 400 กว่าคนเลย ในกลุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะคอยมาตอบคำถามอย่างดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าคำถามนั้นจะถูกถามมาแล้วกี่รอบเจ้าหน้าที่ก็ตอบ แบบคนนึงถามมาอีกคนนึงถามคำถามเดิม เจ้าหน้าที่ก็มาตอบเหมือนเดิม อันนี้คือยอมรับนับถือในความอดทน แล้วก็ความตั้งใจตอบของเจ้าหน้าที่มากๆเลยค่ะ พอได้คิวแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มย่อยประมาณ 30 กว่าคนนะคะ ก็ในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นคนที่กลับ flight เดียวกับเรา จะมีผู้ดูแล1คนอยู่ในนั้น โดยที่ทางผู้ดูแลเนี่ยก็จะคอยแจ้งข่าวสาร เช่น จะต้องพกอะไรไปสนามบินบ้าง จะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง ที่จะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่ หรือว่าอย่างเช่นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือใบรับรองสุขภาพของเรา ซึ่งจะต้องขอให้อยู่ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนบิน ทางเจ้าหน้าที่ก็จะคอยมาแจ้งว่า สำหรับกลุ่มนี้นะคะ สามารถขอใบรับรองแพทย์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เวลานี้เป็นต้นไป อย่างของเจนเนี่ยบินวันพุธตอนบ่าย 3 ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งมาว่าสามารถขอใบรับรองแพทย์ได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนบ่าย 3เป็นต้นไป เจนเนี่ยไปขอในวันนั้นเลยวันอาทิตย์ ไปถึงที่คลินิกเนี่ยประมาณทุ่ม 2 ทุ่มและก็เลย ได้ใบมาประมาณ 2 ทุ่มส่งให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วก็ด้วยความที่เราก็ไม่แน่ใจอะเนาะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยมีโทรไลน์ไปหาเจ้าหน้าที่ด้วยในวันอาทิตย์ อันนี้ก็ต้องขอโทษเจ้าหน้าที่ที่รบกวนวันหยุดนะคะ แต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบคำถามอย่างดี ให้การช่วยเหลืออย่างดีมากๆเลย ให้คำแนะนำว่าโอเค ถ้าชื่อไม่ครบต้องมีการเขียนและมีสแตมป์ของทางคลินิกอะไรอย่างนี้ ก็คือทำให้วันนั้นก็จบลงนะคะ ได้ใบรับรองแพทย์มา จนถึงวันก่อนจะบินเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการถามว่ามีแพ้อาหารอะไรไหม มีโรคประจำตัวไหม มี ยาที่ทานประจำไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะโน้ตไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ทางประเทศไทยอะค่ะ พอถึงวันบินเจ้าหน้าที่ก็จะคอยมาย้ำว่าโอเคอย่าลืมพาสปอร์ตนะคะ ตัวจริงใบรับรองตรวจสุขภาพต้องเอามาด้วยนะ แล้วก็พอไปถึงสนามบินอย่างเจน เจ้าหน้าที่นัดว่ามาประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ แต่จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่แบบเจนว่ามาตั้งแต่เช้าแล้วอะเพราะว่ามาถึงก็คือมีการเตรียมเอกสารไว้ตามแบ่งตามกลุ่มนะคะ แล้วก็มีข้าวกล่องเตรียมไว้ให้พวกเราด้วยค่ะ ก็พอไปถึงก็ไปเซ็นรับเอกสารเจ้าหน้าที่ คือการเข้าเมืองในช่วงนี้จะต้องมีการกรอกใบที่เรียกว่าใบต8หรือใบ T8 นะคะ ก็จะมีการระบุว่าเราได้เดินทางไปประเทศไหนมาภายใน 2 สัปดาห์นี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งทางสำนักงานการค้าและเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้กรอกไว้ให้พวกเราเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราก็กรอกเพิ่มเพียงบางจุดเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็เตรียมเอกสารใส่ซองสีน้ำตาลไว้ให้เราแล้ว พร้อมกับหน้ากากอนามัย ขนมปัง น้ำดื่ม แล้วก็ ทิชชู่เปียกค่ะ ก็คือ เจ้าหน้าที่เตรียมให้พวกเราอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยจริงๆ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆ แล้วเจ้าหน้าที่บริการด้วยแบบด้วยความสุภาพใจเย็น มากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างการบินในเมื่อวันที่1อ่ะเจนเพิ่งมารู้ว่ามันมี flight ทั้งหมด3 flight คือเจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักมากๆแน่ๆอยู่แล้วอะค่ะ ทั้งเรื่องเอกสารเคลียร์คนอะไรต่างๆ รวมถึง อย่างพี่ๆแรงงานบางคนเนี่ยก็คือทำงานการติดต่ออะไรเงี้ยผ่านล่ามใช่ไหมคะ มันก็อาจจะไม่ได้สะดวกก็คือทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องผ่านล่ามล่ามก็ไปผ่านพี่ๆแรงงาน คือมันก็จะทำให้เกิด ความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายๆคนถามว่าการบินกลับในช่วงนี้เสียค่าตั๋วเครื่องบินยังไง ก็คือสำหรับเจนที่กลับมาจากไต้หวันเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่นะคะ แจ้งมาว่าเป็นการเช่าเหมาลำใช่ไหมคะ แล้วก็จะเอาราคาของการเช่าเนี่ยมาหารจำนวนคนที่บิน เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าปกติ หรือว่า ในแต่ละเที่ยวเนี่ยราคาก็จะไม่เท่ากัน อย่างของที่เจนบินมาเนี่ยประมาณหมื่นนิดๆ NTD นะคะ ก็รวมน้ำหนัก 25 กิโลกรัมสำหรับโหลด แล้วก็ 7 กิโลกรัมสำหรับถือขึ้นเครื่องค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยอำนวยความสะดวกให้เราจนถึงที่เกตเลยนะคะ จะคอยเรียกพวกเราว่าโอเค ขึ้นเครื่อง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูแลไปจนถึงขั้นตอน สุดท้ายเลย สำหรับการขึ้นเครื่องในช่วงนี้นะคะ ก็คือทาง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็ได้แจ้งว่าได้ปฏิบัติตามข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทย ก็คือก่อนขึ้นเครื่องจะต้องมีการถอดหน้ากากอนามัยอันเก่าก่อน ทิ้งล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หยิบหน้ากากอนามัยอันใหม่แล้วก็สวม จากนั้นก็ไปพ่นยาฆ่าเชื้อกระเป๋า แล้วก็มีการ ใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดกระเป๋าลาก รวมถึงเอาล้อลากเนี่ย ถูบน ผ้าชุบน้ำยา แล้วก็ให้เราย่ำบนผ้าชุบน้ำยานะคะ ก่อนขึ้นเครื่อง แต่ว่าพอไปถึงบนเครื่องแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการ social distancing แบบว่านั่งเบาะเว้นเบาะอะไรเลย ก็คือนั่งปกติ ทุกเบาะนั่งติดๆกันไปหมดเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือในการไม่สลับที่นั่ง แล้วก็ไม่ถอดหน้ากากอนามัยค่ะ ในบนเครื่องไม่มีการเสิร์ฟอาหาร แล้วก็ไม่มีบริการจำหน่าย แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียม ซึ่งอันนี้เจนไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนของใครที่เป็นคนเตรียมนะคะ ก็จะมีน้ำดื่มขวดเล็กให้เรา2ขวด แล้วก็มี เป็น snack box จากสีฟ้าเบเกอรี่นะคะ ให้เราคนละ1กล่อง ค่ะ บนเครื่องบินก็ไม่ได้มีหนังสืออะไรให้อ่านนะคะ ก็มีแค่ เอกสาร เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยบนเครื่องบินเท่านั้นเองค่ะ เนื่องจาก flight บินของเจนเนี่ยเป็นสายการบินแอร์เอเชียก็จะมาลงที่ดอนเมืองนะคะ พอลงจากเครื่องมานะคะ เราก็จะมาผ่านด่านแรกเป็นด่าน ตรวจวัดอุณหภูมิ จากนั้นเราก็จะมานั่งรอ แล้วก็จะมีคนมาเจาะหน้าผากวัดไข้เราอีกทีหนึ่งว่าเราอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็จะจดใส่กระดาษไว้ให้เรานะคะ เราก็จะไปที่โต๊ะแรก โต๊ะแรกเนี่ยน่าจะเป็นโต๊ะของกรมควบคุมโรคก็คือจะรับใบสีเหลืองของเราไป แล้วก็สอบถามข้อมูลอะไรเรานิดๆหน่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็ไปอีกโต๊ะหนึ่งเป็นตม.แล้ว ทางตม.ก็จะ ปั๊มหน้า หนังสือเดินทางให้เรา เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปนั่งรออีกครั้งหนึ่งเพื่อรอ ขึ้นรถนะคะ โดยในระหว่างนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะให้รักษาระยะห่าง แล้วก็นั่งเป็นโต๊ะเว้นโต๊ะเก้าอี้เว้นเก้าอี้นะ พอมานั่งรอเนี่ยเราก็จะเห็นว่าด้านนอกนะคะ ก็จะมีพี่ๆพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณ กระเป๋าเดินทางที่โหลดมากับเครื่องบินให้พวกเรานะคะ โดยที่เจ้าหน้าที่ด้านนอกเนี่ยจะใส่ชุดเป็นแบบชุดป้องกันโรคแบบเต็มแม็กเลยค่ะ <laughs> เป็นแบบ เต็มเลย แต่ว่าพี่ด้านในเนี่ยจะเป็นแค่เหมือนเป็น ชุดป้องกันโรคแบบหมวกสีขาว แล้วก็เป็นชุดแบบเหมือนชุดกันฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ ครบจำนวนคนหนึ่งรถบัสเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกให้เราออกไปเลือกกระเป๋า พอเลือกกระเป๋าเนี่ยเราไม่ต้องยกขึ้นรถเองนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ยกให้เราเราก็ไปนั่งรอบนรถ แล้วพอทุกคนพร้อมเนี่ยเราก็ออกเดินทางมาที่โรงแรม ซึ่งเจนนะคะก็ได้เข้าพักที่โรงแรมชนจันทร์พัทยาค่ะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยเราก็นั่งกันแบบมี social distancing ตลอดมานะคะ จนมาถึงลงจากรถบัส เราก็จะ ลงทีละคนค่อยๆเดินเข้าไปที่ โรงแรม โดยที่ก็จะมีด่านอีกเหมือนกัน เป็นด่านเช็คอุณหภูมิ เป็นด่าน เช็คว่าเราแพ้ยาอะไรไหม ทานอะไรไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ สูบบุหรี่ไหม แล้วก็จะแยกไป จนไปถึงรับกุญแจห้องนะคะ แล้วก็เลือกกระเป๋า แล้วก็เดินขึ้นมาบนห้อง ด้วยตัวเอง แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีคอยชี้ตลอดว่าไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อนะคะ ก็คือไม่ได้คุยกับใครเลยแบบเป็นการแบบลงจากรถคุยแต่กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นการตอบคำถาม แล้วก็เดิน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 ขึ้นมาบนห้อง เจนมาถึงห้องประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็จะมีข้าวกล่องวางไว้ที่เก้าอี้หน้าห้อง แล้วก็หยิบเข้ามาแล้วก็ทานเป็นข้าวเย็น เพราะว่าก็หิวมาก ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเออกินได้หรือเปล่า แต่ว่าคิดได้แหละว่ามันก็คงสำหรับเรานะคะ เพราะว่ามีอยู่ทุกห้องเลย แล้วพอเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะพบว่าเขาได้เตรียมเอกสารไว้ให้เราแล้วนะคะ ก็เจนอะเคยได้ยินมาว่าแต่ก่อนอะจะเป็นการเข้ากลุ่มแชทเป็นกลุ่มไลน์นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนมีการใช้บริการจาก Autotech นะคะ เป็นเหมือนถ้าเราเคยซื้อของผ่านไลน์ร้านค้าจะเป็นแบบประมาณนั้นเลย ซึ่งในนั้นก็จะมีบริการรับฝากของพบแพทย์ แล้วก็ ทุกๆวันนะคะ จะต้องวัดอุณหภูมิด้วยตัวเอง โดยเขาจะมีประหลอดวัดไข้มาให้แบบนี้นะคะ วัดอุณหภูมิด้วยตัวเองแล้วก็ส่งอุณหภูมิให้เขาตอน 9:30 น ซึ่งทุกอย่างก็ทำผ่าน Autotech หมดเลย แล้วก็ทางโรงแรมนะคะ ก็ได้เตรียมอาหารไว้ให้เรา3มื้อ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าปกติก่อนหน้านี้เขาจะรู้ก่อนนะคะว่าเขาจะได้เข้าพักในโรงแรมอะไร แต่เจนเนี่ยจนถึงตอนที่บินน่ะก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้มาอยู่โรงแรมอะไรแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลย ก็ได้มาอยู่ที่พัทยานะคะ ก็ เข้ามาถึงในห้องนะคะ ก็ในห้องก็มีทีวี มีตู้เย็น มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพื้นฐาน เช่น ถุงขยะ ผ้าเช็ดตัว น้ำดื่ม 5 แพ็ค แล้วก็มีสบู่แชมพูอะไรเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโรงแรมที่เจนมาอยู่เนี่ยไม่มีแปรงสีฟันยาสีฟันให้ แต่ว่าก็มีบริการจำหน่ายนะคะ เขาก็จะมี อย่างอันเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นบอกว่ามีค่าแปรงสีฟันยาสีฟันผงซักฟอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็รวมถึงสามารถสั่งอาหารจากทางโรงแรมได้ด้วย ก็จะเป็นราคา ประมาณนี้เลย ซึ่งวันนี้ก็ได้ลองสั่งยำวุ้นเส้นไปแล้ว เผ็ดมากๆถ้าสั่งอาหารจากทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเคาะห้อง แล้วก็ยืนรออยู่ที่หน้าห้องมาส่งให้กับเรา แต่ถ้าเป็น อาหารเช้ากลางวันเย็นเนี่ยปกติเจ้าหน้าที่จะมาวางไว้ที่หน้าห้องนะคะ แต่ก็จะมีการเคาะประตูเรียกว่า อาหารเช้ามาส่ง ก็ รวมๆแล้วตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ เป็นนับวันนี้เป็นวันที่1นะคะ เพราะว่า 14 วันเนี่ยไม่รวมวันเดินทาง ก็คืออยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่บอกให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าณตอนนี้สำหรับการที่คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาได้มีการกักตัวแล้วนะ ขอให้มั่นใจได้ว่าเราสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ แล้วเราก็ปฏิบัติตาม กฎข้อบังคับของรัฐบาลไทยเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ แชร์ประสบการณ์เรื่องการกักตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่มีการระบาดแรกๆอะค่ะ ก็อาจจะมีการนำเสนอข่าวของประเทศไทยว่า มีรูปแบบการกักตัวที่ออกจะน่ารักไปนิดนึง เป็นแบบมุ้งครอบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากจะมา นำเสนอให้ทุกคนรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้การกักตัวของเราเนี่ยมีการทำอย่างเป็นระบบ ก็อยู่ในสถานที่ที่ โอเคมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ทุกคนก็จะเข้าใจสำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ